สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปเงินเข้าของกลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนพฤษภาคม 68 นะครับเดือนนี้พิเศษนะครับเพราะว่ากรมบัญชีกลางจะโอนให้เร็วขึ้นทุกกลุ่มเลยนะครับ นี่ก็เป็นปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 68 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็จะตรงกับวันที่ 9 พฤษภานะครับกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็จะได้รับเป็นเบี้ย 600 บาทถ้วนหน้าช่วงปลายปีนี้นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับแต่ละท่านนะครับจะได้รับ 800 บาทต่อเดือนนะครับแต่จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนก็คือกลุ่มผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับแล้วก็ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 60-69 ปีนะครับ700 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 70-79 ปีแล้วก็จะได้รับ 800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 80-89 ปีแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มผู้พิการก็จะได้รับเบี้ยถ้วนหน้านะครับไม่มีแบ่งเป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนแล้วนะครับก็ไปปี 68 นี้เช่นกันนะครับกลุ่มผู้สูงอายุก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับก็จะได้รับเบี้ยถ้วนหน้าเหมือนกับ2กลุ่มนี้นะครับโดยกลุ่มผู้สูงอายุนี้นะครับเขาก็จะยกเลิกขั้นบันไดนะครับปกติจะมี4ขั้นก็จะเหลือขั้นเดียวนะครับก็คือจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับทุกท่านเลยนะครับเรียกว่า 60 ปีปุ๊บจะเหลือแต่ขั้นเดียวนะครับ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คืออายุ 60-69 ปีนะครับก็จะได้รับเต็มเพดานคือ 1,000 นะครับส่วนกลุ่มที่ไม่ได้อะไรเลยก็คือกลุ่มอายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าของเดิมได้ 1,000 ของใหม่ก็ได้ 1,000 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเบี้ยถ้วนหน้าทั้ง 3 กลุ่มก็คือต้องไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือรัฐบาลตั้งใจไว้นะครับว่าจะเริ่มแจกในเดือนตุลาคม 68 นี้นะครับก็ต้องลุ้นว่าอย่าให้รัฐบาลมีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดก็อาจจะต้องเลื่อนไปไม่ได้แจกตามกำหนดที่ผมว่ามานี้นะครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับนอกจากเบี้ยวันที่ 9 พฤษภานี้แล้วนะครับผมก็ได้ทำการตรวจสอบว่าเดือนนี้กลุ่มเปราะบางยังจะมีอะไรอีกหรือไม่นะครับ ปรากฏว่ายังจะมีโอนอีก 1 วันนะครับตรงกับวันอังคารที่ 20 พฤษภาคม 68 นะครับจะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามา 1 รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ตรงนี้ย้ำว่าของธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นกรุงไทยนะครับ หลายท่านเข้าใจผิดว่าต้องเป็นกรุงไทยเท่านั้นนะครับสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการเท่านั้น โดยจะทำการโอนเงินสดไปที่ธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือน อันนี้คือสิทธิพิเศษของผู้พิการนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับถ้าสามารถผูกพร้อมเพย์ได้ก็ควรไปผูกไว้นะครับ คือโดยหลักการรัฐบาลอยากจะให้ผูกพร้อมเพย์ทุกท่านนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆเขาก็ยกเว้นไว้ให้ก็คือโอนเข้าในบัญชีที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการที่รัฐบาลจะปรับเป็นเบี้ยยังชีพถ้วนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการนะครับ
ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยก็เสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าที่จะให้ผู้สูงอายุได้เงินเนี่ย
ถูกต้องครับ
3,000 บาทต่อเดือนมาที่นายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ปัดตกไปทราบมาว่าก่อนหน้านี้ก็มีการ ส่งหนังสือมาถามความเห็นทุกกระทรวงทุกหน่วยงานแล้วนี่มองยังไงครับ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ 3,000 เลย ผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไป เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอย่าคิดแต่รายจ่ายอย่างเดียว ต้องคิดถึงรายได้ของภาครัฐด้วยเช่นกัน เอาว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้ คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได 600 700 800 1,000 บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้ว นะครับถ้าหากว่าเป็นเงิน 1,000 บาทตามที่กระทรวงพม.ชงขึ้นไปใหม่เนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 170,000 ถึง 180,000 ล้านบาท ยังอยู่ในวิสัยที่ถ้าหากว่าจะกระเบียดกระเสียนกันจริงๆน่าจะยังพอไหวแต่คงต้องดูความเห็นจากสำนักงบนี่คือแค่ 1,000 บาทนะครับถ้า 3,000 บาท ก็ลองคูณ 3 เข้าไป 1,000 บาทใช้เงิน 180,000 3,000 บาทนะครับ8 3 24 5 แสนกว่าล้านเกือบ6 แสนล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินถุงเงินถังผมไม่ขัดข้องเลยอย่างที่เรียนอย่าว่าแต่ 3,000 เลย 10,000 บาทผมก็อยากจะให้แต่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ 3,000 บาทไปแล้วมันไปก่อปัญหาให้เกิดขึ้นในวงอื่นที่จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเราไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าในอนาคตไม่แปลกใจครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะให้ได้ 3,000 บาทพม.เราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแม้แต่วันนี้เราก็เห็นด้วยแต่ปัญหามันคือว่าเรายังมีรายรับไม่พอที่จะมา support รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้า 1,000 บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าถ้า ไม่ติดขัดอะไรเนี่ยสามารถ เริ่มได้เมื่อไหร่ครับ1,000บาท
คือถ้าไม่ติด
ครับ
นะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า 1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาททั่วหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
ส่วนการมอบเงินค่ะเหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกระทรวงพมมีแนวทางหรือมีโครงการอะไรที่ไป
มอบเงินอะไรนะคะ
ส่วนการแจกเงินนะคะให้เงินเป็นรายเดือนนะคะกระทรวงพมมีโครงการอื่นๆที่เข้ามาเสริม
มีครับเรามีการเสริมรายได้เสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ย ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับยังมีทั้งกำลังกายมีทั้งกำลังสมองในการที่จะสามารถทำงานหารายได้อยู่ฟังดู บางคนอาจจะบอกเอ๊ะมันไปทรมานผู้สูงอายุหรือเปล่าจับเขาไปทำงานแต่ในทางกลับกันนะครับการที่ให้ผู้สูงอายุเข้ามาอยู่ใน วงเขาเรียกว่าวงของการทำงานอยู่นั้นเนี่ยทำให้ท่านกระฉับกระเฉงขึ้นทำให้ท่านได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดอยู่นั้นเนี่ยมันจะชะลอความเสื่อมของไม่ว่าจะเป็นสมองหรือร่างกายนะครับและที่สำคัญเนี่ยนอกจากการที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยดูแลตัวเองแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราจะอบรมของกระทรวงเนี่ยประมาณ250 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นักบริบาลผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไปดูแลผู้สูงอายุในแต่ละชุมชนได้ซึ่งนักบริบาลผู้สูงอายุที่เรา อบรมเนี่ยไม่ใช่ทำฟรีนะครับเมื่อทำงานแล้วเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ 10,000 บาท ทำให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าใจได้ว่าการดูแลผู้สูงอายุมันไม่ใช่งานการกุศลอย่างเดียวมันมีรายได้มันสามารถดูแลตัวเองได้และผู้สูงอายุเองก็จะได้อุ่นใจนะครับว่ามีคนในชุมชนเนี่ยเป็นนักบริบาลผู้สูงอายุดูแลผู้สูงอายุด้วยดังนั้นเนี่ยการที่จะดูแลผู้สูงอายุจะต้องประกอบไปด้วยการเสริมศักยภาพของตัวผู้สูงอายุเองและทำให้คนรอบข้างของผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นนักบริบาลหรือครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยเป็นสภาวะแวดล้อมที่ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าเขายังมีคนดูแลอยู่เขายังมีคุณค่าอยู่นะครับแล้วก็การที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในวังวนแห่งการทำงานอยู่เนี่ยนะครับกระฉับกระเฉงอยู่ไม่ใช่เป็นคนนั่งน้ำลายยืดไปวันๆเนี่ย เป็นการป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราเน้นการป้องกันมากกว่าแก้ไขเพราะว่าทุกวันนี้ค่ารักษาพยาบาลแต่ละปีแต่ละปีที่ประเทศไทยใช้กับผู้สูงอายุเนี่ยหลายแสนล้านเหลือเกินดังนั้นการช่วยให้ผู้สูงอายุได้ทำงานและยังแอคทีฟอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการลดภาระนะครับลดทางด้านงบประมาณเกี่ยวกับการสาธารณสุขรักษาพยาบาลด้วยนะครับ